ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Modern Warships ทุกคนด้วยนะครับ ผมก็มาช้าหน่อยนะครับสำหรับคลิป Battle Pass ก็พอดีว่าช่วงนี้ก็หลังจากที่ทำเจ้าคลิปนั้น ผมก็กำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะทำ Battle Pass เดือนนี้ดีไหมเพราะว่าของมันน้อยนะครับผมก็หลักๆเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าเรือที่แจกมันก็เป็น INS Vikrant นะครับผมแล้วก็แถมเจ้าของหลักช่วงนี้เนี่ยก็ยังเป็นของเรือบรรทุกเครื่องบินหมดเลยนะครับผมก็จะเป็น SH 37 Viggen นะเครื่องบินสวีเดนสุดยอดเครื่องบินลำนี้นะครับผมที่เรียกได้ว่า damage สูงมากแถมยังอเนกประสงค์สุดๆนะครับผมมีอาวุธที่สามารถต่อต้านอากาศยานได้โจมตีเรือผิวน้ำได้และโจมตีเรือดำน้ำได้นะครับผมแถมก็ยังมี damage ที่สูงเอามากๆด้วยนะครับต่อมาก็นิมรอดนะครับผมซึ่งเจ้านี่จะเรียกว่ายังไงดีเป็นเครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำที่เก่งเก่งเลยนะครับผมแต่ข้อเสียหลักๆที่ผมเล่นมันมานิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือว่า จะบอกไงดีอาวุธมันช้าซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยเรื่องการต่อต้านเรือดำน้ำเนี่ยน่าจะเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับผมน่าจะเก่งพอๆกับ KBX เลยนะครับแล้วก็เจ้า KA 29 Helix B ก็เจ้านี่ก็จะพูดได้ว่าเป็น Phenom ในอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้นะครับผมเป็น Phenom ที่จะบอกไงดี damage สูงกว่ามีอาวุธเยอะกว่านะครับผมแล้วก็เติมได้ 2 ลำเหมือนกับ Phenom นะครับ ก็ใครที่ยังไม่มี Phenom ก็สามารถใช้งานแทนก่อนได้นะครับผมซึ่งจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการที่มีเติมถึง 2 ลำเนี่ย ก็ลายพรางไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มาอีกแล้ว RBU 2005 แจกไปแล้วเมื่อต้นปี กลางปีก็จะมาแจกอีกก็ยังไม่ถึงกลางปีดีด้วยนะครับผมเดือน4นะครับก็จะบอกได้ง่ายๆเลยว่ามันเป็นของที่ดีที่พวกคุณควรมีนะครับสำหรับ RBU 2005 เนี่ยระยะอาจจะไม่ไกลแต่เรื่องการต่อต้านเรือดำน้ำและทำลายตอร์ปิโดนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้า RBU 2005 ต่อมานะครับไม่อยากจะเชื่อ J50 Trident กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่มันมาไปตั้งแต่ช่วงตั้งแต่เกมเปิดสมัยแรกๆเลยนะครับ J50 Trident เนี่ยที่มันมาพร้อมกับ J25 นะครับ แล้วก็จรวดอินเดียบาร์มอสนะครับผมจรวด hypersonic ที่เรียกได้ว่าเป็นของโคตรดีเลยนะ ก็ผมไม่มั่นใจนะว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยมันยังดีอยู่ไหมนะครับ แต่สมัยผมเล่นนะมันก็ใช้งานยากอยู่ระดับหนึ่งมันแรงนะครับ แต่ว่ามันโหลดนานแล้วก็กระสุนน้อยนะ แล้วก็นี่เลย ระบบต่อต้านอากาศยานที่ผมบอกได้ว่าโคตรดีในตอนนี้ระยะไกลป้องกันเครื่องบินได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเรื่องการป้องกัน missile เนี่ยมันอันดับหนึ่งนะสำหรับเจ้า Spider MR เนี่ยนะครับก็สมกับเป็นพี่อิสราเอลนะครับผมไม่ว่าจะของกี่อย่างเนี่ยเข้ามาก็เรียกได้ว่าดีหมดเลยนะครับสำหรับของอิสราเอลเนี่ย ก็มารางวัลหลักของ Battle Pass นี้นะครับ INS Vikrant นะครับก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ผมมองว่ามันอยู่ในระดับกลางนะจากที่เล่นมา คือมันดีตรงที่ว่าความเร็วมันสูงนะครับ แล้วก็ auto cannon มันดี แต่ว่าเรื่องการป้องกันอากาศยานของมันเนี่ยผมโอ้โห การป้องกันของมันต่ำมากครับผม ก็แค่เหมือนกับพอมีไว้ประดับเฉยๆนะครับผมสำหรับ ระบบการป้องกันของเจ้า INS Vikrant เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับของรางวัลใน Battle Pass เนี่ยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะคือเขาไม่ได้แทบจะไม่มีของใหม่มาลงใน Premium Pass เลยนะครับตรงช่องสีฟ้าเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นของเก่าเอามาวนของใหม่มาอันหนึ่งนะไม่เหมือนแบบ ช่วงปีที่แล้วที่เรียกได้ว่าของใหม่มาลงประมาณอันสองอันเลยนะครับมากันแบบแน่นๆเลยนะให้เรามีของได้ใช้กันเต็มที่เลยนะครับยิ่ง part ที่แล้วเนี่ยแบบที่ผมบอกผมผิดหวังมากเลยเขาเล่นไปเอาของใหม่อะไรเข้ามาเลยเอาของเก่ามา rerun แบบเก่าๆเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูของแต่ละอย่างกันเลยดีกว่าครับก็คลิปนี้แบบที่บอกนะก็ไม่น่าจะนานมากนะครับเพราะว่า หลักๆมันมีแต่ของเรือบรรทุกเครื่องบินซะส่วนใหญ่นะครับมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมกับเจ้า INS Vikrant และก็เครื่องบินต่างๆใน Battle Pass นี้นะครับ ก็มากันเลยครับแมตช์แรกในด่าน Arid Frontier นะครับก็เดี๋ยวส่งเครื่องบินขึ้นไปก่อนแล้วเราก็ค่อยหันเรือไปตรงนู้นนะครับก็อย่างที่เห็นนะว่าเจ้าวิการเนี่ยก็จุดเด่นของมันเนี่ยหลักๆอย่างที่เห็นว่ามันไวมากนะครับสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็นี่กด boost ขึ้นมาอีก 20% นะครับผมก็ใช่ป่าวว่ามัน 20% หรือ 30% นะผมจำไม่ได้แล้วสำหรับ ไอ้ speed boost เนี่ย ก็พอกดขึ้นมาเนี่ยวิ่ง 24 25 เนี่ยบอกเลยได้เลยว่ามันไวมากนะคือ base ตั้งต้นของมันเองก็เร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาบวกกับ speed boost อีกตอนนี้ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถย้ายตำแหน่งได้เร็วนะครับ ไม่ได้เล่นนานๆจับมากลับมาปัดฝุ่นหน่อยนะเจ้ามิก41นะครับไม่มีอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรมากมายเท่เฉยๆนะครับเลยอยากเอากลับมาเล่นนะเครื่องบินเก่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามทำลายเครื่องบินของเขาไปก่อนนะครับ ปืนกลยิงซ้ำไปจัดการไปได้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเปิดแผนที่พอเปิดแผนที่เราก็จะต้องรีบกลับมาที่ เครื่องบินหลักของเราที่เราใช้โจมตีนะครับก่อนที่มันจะหายไปนะลองนับวิกันดูนะครับว่าศัตรูเนี่ยเขาจะหายไปตอนประมาณกี่วินะครับเพราะว่า เครื่องบินแต่ละลำเนี่ยมันจะมี Recon Data ที่แตกต่างกันไปนะครับตอนนี้ก็เอาเป็นว่าผมเข้ามาเห็นพวกเขาแล้วเดี๋ยวเปิดโจมตีไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าวิเกน โจมตีเข้าไปแต่ก็นั่นแหละครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าซุสนะเขาก็กางม่านควันหนีไปแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องบินกลับไปเติมก่อน ไม่ได้เลยช่วงนี้บอกได้เลยว่าอันตรายมากนะครับสำหรับเครื่องบินเพราะว่านอกจากจะตาบอดแล้วยังถูกเห็นก่อนแถมจะถูกทำร้ายก่อนได้อีกนะครับ เติมทรัพยากรเสร็จกลับมาหันมาโจมตีเจ้านั่นไซเตอร์ซึ่งเจ้านั่นเป็น bot รู้สึกว่าเหมือนจะเป็น bot ฝั่งละ3หรือ2วะ เพราะว่าคือผมเล่นตอนผมทำงานอยู่กลางคืนนะครับช่วงว่างๆนะครับก็เลยมันเลยไม่ค่อยมีผู้เล่นสักเท่าไหร่นะครับก็นานๆที่จะได้แมตช์แบบเต็ม5นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแมตช์แบบ3คน2คนกันอย่างเงี้ยนะครับแต่ละฝั่งนะ ทีแรกผมก็กะว่าจะไม่เอาลงแต่เห็นว่าผมสามารถดึงความสามารถของเครื่องบินมาได้แล้วก็ศัตรูเองก็เรียกได้ว่าตึงเอามากๆนะครับผมแมตช์นี้บอกแล้วศัตรูผมโคตรเก่งเลยในแมตช์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าตึงมือแบบโอ้เล่นกันเหนื่อยอะครับ มามิก41เอาบินขึ้นมาหน่อย เอาไปล่อ flare ล่อ AA ก็ยังดีนะครับ จังหวะนี้ให้เขามาสนใจเราหน่อยนะ เดี๋ยวก็ไปไล่โจมตีตรงนู้นอ่ะไม่จำเป็นแล้ว พยายามบินหาเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆก่อน HP มันน้อยนะครับ โอ้โหก็กลับกดมาที่ helix แล้วเดี๋ยวจะขยับเรือไปนิดหน่อย ไม่รู้ว่าเสียงผมแปลกไปหรือเปล่านะ พอดีว่าช่วงนี้เจ็บคอนะครับผมก็ฝุ่นกรุงเทพมันเยอะนะครับ พอดีกลับมาก็เหมือนจะจับไข้ ก็ไม่เชิงว่าจับไข้ต้องบอกว่าไข้หวัดลงคอเสียมากกว่านะครับ ทางนู้นรู้สึกว่าจะเป็น 07X น่าจะเป็นบอทอีกแล้วละมั้งนะดูจากสภาพแล้ว ก็เดี๋ยวโจมตีไปก่อนนะครับ RBU 2005 กับบาร์มอสยิงเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยหันเอาเครื่องบินไปโจมตีนะครับ อ่ะมาครับกลับมาที่วิกเกนก็มันโจมตีไปแล้วกึ่งหนึ่งนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเสริมการโจมตีเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะบอกเลยว่าวิกเกนเนี่ย damage แรงมากๆนะครับไม่ว่าจะปืนหรือแม้แต่เครื่องยิงลูกระเบิดของมันเนี่ยนั่นครับผมจัดไป194,000นะครับนี่คือโดนไม่หมดนะถ้า ไม่มีเพื่อนช่วยเนี่ยน่าจะขึ้น 200,000 ได้นะครับเพราะว่า damage เต็มๆของมันเนี่ย burst หนึ่งเนี่ยมันได้ประมาณ 200,000 เลยนะครับสำหรับเจ้าวิกเกนเนี่ย ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ทางเกมก็พยายามที่จะให้เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็อยู่รอดได้ด้วยการที่ว่าเขาก็ dump damage ของเครื่องบินเพิ่มขึ้นไปนะครับทำให้มันไม่จำเป็นต้องแบบกดสลับมาหลายลำสลับไปลำนู้นทีลำนี้ทีอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีผู้เล่นที่สามารถนำการ combo หรือ chain attack เนี่ยกลับมาได้นะครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าการ combo เนี่ยมันเป็น จะว่าไงดีหลักๆของผู้เล่นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ว่าเก่าๆเนี่ยเขาเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับการ combo chain attack ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวโจมตีไปก่อน Admiral Barsetti ให้ตายดิมันกด flare ฉันละเกลียดเด็กที่รู้มากอย่างเธอเหลือเกินเนี่ย ให้ตายดิเดี๋ยววนไปเติมก่อนนะครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรผมเติมไวเพราะว่าเขาบุกเข้ามาใกล้ผมเยอะแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะจัดการเขาได้แหละอย่างน้อยๆเพื่อนควรจะถอยมาหน่อยนะถ้านายไม่อยากตายเนี่ยอ่ะเติมเสร็จแล้วเดี๋ยวก็วนกลับไปก็เพื่อนจมหมดแล้วนะครับตอนนี้เขาก็ เหลือแต่อะไรเหลือแต่ player จริงๆแล้วนะครับเหลือแต่ผู้เล่นแล้วก็นี่พอดีเลย missile นี้เนี่ยของเจ้าวิกเกนเนี่ยมันสามารถโจมตีเรือผิวน้ำแล้วก็โจมตีอากาศยานได้นะครับแล้วก็ปืนกลของมันเนี่ยก็ยังโจมตีอากาศยานได้เช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่อเนกประสงค์เอามากๆนะครับสำหรับเจ้าวิกเกนเนี่ยครับ นอกจากจะโจมตีอากาศยานได้แล้วยังสามารถใช้โจมตีเรือดำน้ำได้ด้วยนะครับก็โอ้โหเจ้าแพนสเปซุสมันเข้ามาหาผมแล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะจบประมาณนี้ <laughs> แล้วกันเพราะว่าก็อย่างว่านะครับก็จะบอกไงดีเขามีคนที่ว่าเป็นคนเนี่ยเล่นเรือที่ดีๆเนี่ยอยู่ประมาณ2คน3คนนะครับทางฝั่งผมก็เขาเล่นเรือทั่วๆไปกันนะครับก็เลยเรียบร้อยไปเลยนะในแมตช์นี้นะผมก็แพ้ไปนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนแพ้ขอสักทีดิเทนโนเฮกะแล้วมันอะไรวะแล้วก็ชนตู้มเข้าไป จบแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็วีการอย่างที่เห็นนะครับ ก็มันสามารถป้องกันตัวได้กับเรือผิวน้ำที่เข้ามาหามันแบบเมื่อกี้นะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้สำหรับเจ้าวีการผมก็มองว่ามันอยู่ในระดับกลางนะ มันเหมือนอุนยานอฟที่เอามาอัปเกรดเฉยๆนะครับ ผมตัดหลายๆอย่างออกไปเพื่อเอาตัดอะไรดีจะบอกไงดี มันตัดการป้องกันอากาศยานของมันไปนะครับ ผมตัด autocannon แล้วก็มาเพิ่ม ความเร็วแล้วก็เพิ่มเครื่องบินขับไล่นะครับ นี่ก็เป็นหน้าสถิติต่างๆนะครับ ที่ผมทำ damage ไปจริง ๆด้วยนะครับ ผมก็มีอยู่3คนฝั่งผมก็มีอยู่3คนนะครับ แต่อย่างว่าแหละผมเล่นไม่เก่งนะครับ ก็เลยได้แค่ประมาณนี้นะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับเรามาเพื่อโชว์เครื่องบินโชว์ item ให้ดูนะครับ มาต่อกันเลยครับผมแมตช์ที่ 2 เกมที่ 2 ในด่าน Montos Maelstrom นะครับกับ ROKS Ghost Commander นะครับก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ผมมองว่าตอนนี้แม่งน่าจะกวนตีนสุดแล้วอะเพราะว่าด้วยความที่ว่าระบบใหม่มันมาเนี่ยนะครับผมที่ว่ามันเอา Radar Signature ออกไปไม่พอแล้วเนี่ยมันยังเปลี่ยนปรับมาเป็นค่าการมองเห็นต่างๆ อะไรพวกนี้เนี่ยคือ Ghost Commander เนี่ยค่าการมองเห็นเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวมันเองยัง stealth อีกเนี่ยการจะหา Ghost Commander นี่ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมากอะและยิ่งด้วยความที่ว่าเรือมันเร็วอีกนะครับผมก็จะทำให้มันเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่น่ารำคาญเลยนะครับถ้าเจอผู้เล่นที่ตึงๆนะที่ไม่ใช่ผมนะ <laughs> ผมบอกก่อนนะว่าที่ไม่ใช่ผม ก็เนี่ยนะครับ กว่าจะเห็นศัตรูเนี่ยต้องมาเปิดขนาดนี้เลยนะก็ผมบอกเลยว่าผมเล่นไม่ถนัดเลย ผมไม่เคยเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินได้แย่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ก็อยากจะเอามาเพื่อโชว์ item ต่างๆของ part รอบนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดนะ แต่ว่าได้เห็น การใช้งาน item ทั้งหมดนะครับผมยกเว้นฮอนะ ผมบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยที่ว่าผมไม่สามารถใช้ฮอได้ เพราะว่ามันมีจังหวะให้ใช้ฮอเหมือนแต่ก่อนนะครับ ที่ว่าจะมีศัตรูวิ่งเข้ามาแล้วผมกดฮอไปยิงตุ้ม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 เหมือนตอนคลิปเนเมซิสเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่โล่งนะ เดี๋ยวก็ขยับเรือก่อนดีกว่า เอาเป็นว่า นี่เห็นไหมครับว่าเจ้า Ghost Commander เนี่ย ค่าการเคลื่อนไหวของมันเนี่ยน้อยมากนะครับ กว่าศัตรูจะเห็นเราเนี่ยเขาก็ต้องเข้ามาเยอะพอควรเลยนะครับ เดี๋ยวเอาโดรนขึ้นมายิงเสริมการโจมตีให้เพื่อนไปก่อนนะครับ ผมพยายาม support เขาไปก่อนนะ ตอนนี้เราทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเครื่องบินเราก็ร่วงไปนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆยิงไป เน้นแค่ว่าให้เขา flare พอเพราะว่าจะว่าไงดีจรวดโดนเราเยอะนะครับ มาวิกเกนกลับขึ้นมาเดี๋ยวเรามาโจมตีเรือดำน้ำกันดีกว่า นี่นะครับมันเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดบอฟอร์ที่ติดอยู่กับเจ้า M124 นะครับสำหรับเจ้าเครื่องยิงตัวนี้เนี่ยอ่ะบอฟอร์ยิงเข้าไปนั่นนะครับผมจัดไป 20,000 น่าจะโดนไม่หมดนะ ผมว่ามันน่าจะแรงกว่านี้นะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนไฮไลท์หลักของเจ้าวิกเกนเลยนะครับผมไม่ว่าจะ ความสามารถในการต่อต้านเรือดำน้ำความสามารถในการต่อต้านเครื่องบินเนี่ยเรียกได้ว่ามันครบเครื่องมากนะครับปืนก็แรงจรวดเองก็ยังรีเร็วนะครับแถมยังมี damage ที่สูงด้วยนะเดี๋ยวค่อยๆไล่โจมตีไปก่อนนะครับกลับมา MQ25 Stingray X นะครับวนกลับไปตอนนี้เนี่ยคือด้วยความที่ว่ามันไม่มีค่าการมองเห็นแบบเดิมแล้วเนี่ยนะครับผมเจ้าพวกเครื่องบินเนี่ยมันก็เลยบินวนอยู่กันกับเรือเรานะครับผมพอมันหันกลับมาเนี่ย ค่าการมองเห็นมันของมันเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมแบบที่ผมบอกนะคือ เรือเราเนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันใช้ค่าการมองเห็นแบบเดียวกับเรือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือฮอก็ตามเนี่ยมันจะเป็นการมองเห็นแบบรูปโคนแบบที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเวลาพอเครื่องบินมันหันหน้ากลับไปแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มนับ Recon Data เลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย ศัตรูเนี่ยที่เราเอาเครื่องบินเราเล็งไว้เนี่ยมันก็จะหายไปจากเรดาร์นะครับผม ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ผู้เล่นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมที่หรือผู้เล่นที่กำลังคิดว่าอยากจะมาเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินในแพทนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะต้องอดทนกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมต้องเล่นเป็นทีมเวิร์กเยอะกว่าเดิมเลยนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้เขาเหลือแต่ Storm แล้วซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้ยิงใครเลยนะครับผมเพื่อนผมเก่งมากเลย แมตช์นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆโจมตีเข้าไปเขาก็กด flare ไปเรื่อยๆแต่ไม่เป็นไรนะครับอาวุธเรารีเร็วนะ โผล่มาได้พอถึงระยะเราก็จะจัดการเข้าไปด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดแล้วก็ปืนกลสุดแรงของเรานะครับผมเป็นปืนกลอากาศวอร์ฟอร์ด้วยนะจะบอกให้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับผมจัดการไปได้นะก็ไม่ได้นะครับผมเหมือนจะเป็น assist นะเมื่อกี้นี้ โอ้โหอย่างแย่ <laughs> โอ้ยไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นได้แย่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โหอยู่ที่5ให้ตายดิเล่นอะไรกูเนี่ย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับ Battle Pass รอบนี้นะครับ
I can see the dawn on water's face, with the shimmering light that starts to race. Interwoven strokes that rise and
โดยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็น Battle Pass ที่ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าวิกเกนที่สามารถโจมตีได้ทั้งอากาศยานเรือผิวน้ำแล้วก็เรือดำน้ำแถมมาด้วยนิมรอดที่เรียกได้ว่าจัดแน่นจัดเต็มมากับการต่อต้านเรือดำน้ำเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มองว่าฟีนอมมันราคาแพงนะอยากได้เฮลิคอปเตอร์ตัวแทนก็ จัดไปเลยครับผม KA 29 Helix B นะครับแถมมาด้วยรอบนี้ก็ยังมีระบบป้องกันอากาศยานที่เรียกได้ว่าโคตรดีเลยนะครับผมป้องกัน missile ได้ดีมากๆนะครับผมส่วนการป้องกันเครื่องบินเนี่ย ถ้าเครื่องบินไม่อยู่ใกล้เกินไปเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันจะสอยได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Spider MR เนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างที่หลายคนน่าจะไปดูช่องที่ว่าเขาจะทดสอบอาวุธกันซาคาบิราวะหรือเปล่านะผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่าที่ว่า เวลาเขาเอาเครื่องบินบินมาใกล้ๆเนี่ยแล้วมันดันยิงไม่โดนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ คือระบบ tracking ของมันเป็นแบบนั้นนะครับ คืออย่างที่เห็นนะว่า missile เนี่ยมันจะนำหน้าไปแล้วมันไประเบิดก่อนก็คือว่า AI เนี่ยมันคำนวณไว้แล้วว่าเครื่องบินเนี่ยจะบินไปตรงนั้นนะครับผมทำให้มันยิงออกมาแล้วกระจายไปไกลมากครับผมทีนี้พอมันไกลมากแล้วด้วยความว่า missile มันไวเนี่ยมันเลยคำนวณเหมือนว่ามันก็คำนวณมา error ของมันนะครับผมทำให้มันระเบิดก่อนนะก่อนที่จะไปถึงเครื่องบินนะครับผมแต่ว่าผมบอกเลยว่าเรื่องการป้องกัน missile ของมันเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้มันป้องกัน missile ได้ดีมากๆนะครับผม X51 หรืออะไรก็ตามเนี่ยเรียกได้ว่าเจอ Spider MR ไปตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเครียดเหมือนกันนะครับผมสาย spam missile ก็อยู่ยากพอสมควรนะครับ หลังจากที่การอัปเดตนี้มานะครับ ก็หลักๆของคลิป Battle Pass ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บอกเลยฉันรอนายอยู่นะมูซาชิเอจิตไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
Clouds and rainbows intertwined, blurring up my track of time.